ฝั่งเนี้ยก็คือใช้คำว่าเริ่มเหลืองนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็คือแสงหายแล้วนะคะ คือจากเดิมเนี่ยตัว daylight นะคะ คือฝั่งเนี้ยแสงหายเลยนะคะ นี่ จากเดิมแสงหายนะคะ ตอนนี้ก็คือกลับมาขาวใช้งานได้ตามปกตินะคะ และตัว daylight อ่าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเจ้า บี เอ็ม ของเรานะคะ ตัวซีรีส์สองนะคะ หรือ F สี่สิบสี่ นั่นเองนะคะ เคสนี้มาเพราะปัญหา daylight เหลืองไหมนะคะ รุ่นใหม่ขนาดไหนเหลืองไหมเหมือนเดิมพี่ๆนะคะคือจากเดิมเนี่ยตัว daylight นะคะ คือฝั่งเนี้ยแสงหายเลยนะคะ นี่ จากเดิมแสงหายนะคะ ตอนนี้ก็คือกลับมาขาวใช้งานได้ตามปกตินะคะ และตัว daylight ของทาง ดี เค เราย้ำว่าค่า K โรงงานเดิมนะคะ หกพัน เควิน ไม่ออกฟ้าออกม่วงนะคะ นี่สวยงามมากนะคะ อ่ะ สองข้างจ้า นี่ให้ชมเลย โอ้โห เนียนละเอียดทุกจุดนะคะ และที่สำคัญคือไม่ฝากรอยนิ้วมือรอยเศษสำลีไม่มีนะจ๊ะ สวยงามมากๆนะคะ อ่า daylight สวยแล้วก็ต้องดูตัว fitting กันชนกันหน่อยมา หลายๆที่นะคะ น้องข้าวหอมเชื่อว่า ไม่ใส่ใจในเรื่องของ fitting กันชนนะคะ แต่ที่ ดี เค เรามี before after นะคะ ก็คือถ่ายไว้ทุกจุดนะคะ เพื่ออะไรนะคะ เพื่อที่จะเวลาถอดและประกอบคืน จะได้อยู่ตำแหน่งเดิมนะคะเนี่ยสนิทเท่าเดิมเดะ โอ้โห ละเอียดทุกจุดนะคะ เนี่ยช่วงห่างของตัว body ฝากระโปรงนะคะ ต่างๆนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ นะคะเป็นไงเนี้ยบ โอ้โห ละเอียดทุกจุดทำแล้วจบนะคะ ที่ ดี เค เราไม่มีปัญหานะคะ ในเรื่องของไฟโชว์นะคะทำแล้วสวยใช้งานได้จริง และตัว daylight ย้ำนะคะ น้องข้าวหอมกล้าพูดได้เลยว่าไม่มีที่ไหนกล้า warranty เหมือนที่ ดี เค เราทำแล้วไม่กลับมาเหลืองไหมใช้งานได้ยาวๆนะคะ กรณีเหลืองไหมพี่ๆเข้ามาเคลมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ มีปัญหาเข้ามาได้เลยนะคะ ไม่ทอดทิ้งลูกค้าแน่นอนนะคะ ดูแลทุกเคสนะคะ และสำหรับพี่ๆที่ต้องการชุดไฟ daylight สวยๆอย่างนี้ เน้นใช้งานอย่างนี้นะคะ และเน้นใช้งานยาวๆเลย สำรองคิวนะคะ ติดต่อหาป่าเดียวเขาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สี่ ห้า เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด สี่ นะคะ หรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เข้ามาพบกับน้องข้าวหอมที่หน้าร้านได้เลยนะ ที่ ดี เค สาขากาญจนาภิเษกซอยเก้านะคะ ก็เข้ามาสอบถามข้อมูลก่อนได้ ไม่ซื้อไม่ว่าการเก็บข้อมูลไปเยอะๆนะคะ พี่ๆเช็คโปรไฟล์ให้ดีให้ชัวร์มั่นใจที่ไหนเข้าใช้บริการณที่นั้น แต่สิ่งหนึ่งที่น้องข้าวหอมพยายามบอกทุกครั้งนะคะว่า ทำเกี่ยวกับรถนะคะ สังเกตนิดนึงนะคะว่าสภาพขอบโคมนะคะ ตรวจเช็คงานนิดนึงนะคะ พอเสียเงินแล้วก็อยากให้คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ขอบโคมสมบูรณ์แบบไหม ไฟโชว์ไหมนะคะหรือรายละเอียดต่างๆ fitting กันชนอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคะพี่ๆก็อยากให้ดูนะตรงนี้ด้วยนะคะแต่ซึ่งที่ดีเคเรานะคะน้องข้าวหอมก็กล้าพูดว่าตรวจเช็คทุกคันนะคะผ่านมือน้องข้าวหอมแล้วไม่มีคำว่าไม่ดีถ้าไม่ดีน้องข้าวหอมไม่คิดเงินเอาอย่างนี้ดีกว่านะจ๊ะโอ้โหการันตีขนาดนี้นะคะโอเคนะคะเราก็พร้อมส่งมอบแล้วนะคะลูกค้ารออยู่นะคะก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะวันนี้พร้อมส่งมอบแล้วไปแล้วจ้า